เป็นอย่างว่า การทำบุญด้วย แรงบันดลบันดาล
ขอโทษโทษครับ
สร้างด้วยความอุตสาหะพยายามภาคเพียรในการสร้าง วัดธาตุสว่างอารมณ์ไม่มีเงินมากมายอะไรเลยหากเขาเรียกว่าใจนี่ใหญ่เท่าภูผา
เอาน้ำแก้วหนึ่งด้วยนะครับ
แต่เงินตามีนิดเดียว แต่เราก็ทำได้
ขอบคุณครับ
จนสำเร็จได้ฉลองเป็นองค์เจดีย์ศรีพระธาตุพนม เป็นสัญลักษณ์แห่ง
บรรยากาศภายในวัดตอนนี้นะครับ
คณะสงฆ์ มหานิกาย
คนเริ่มจะมาแล้ว ส่วนโรงทานก็มาเรื่อยๆนะครับ
ในอุดร เราจะเชื่อได้ฉะนั้นเนี่ยเรามองเราก็อยาก